สวัสดีครับผมโก้มองบอลก่อนอื่นต้องบอกว่าสมาชิกใหม่ฝากแรก 100 บาทเท่านั้นลุ้นรับ iPhone 16 กับทางยูฟ่าเราครับสำหรับใครที่อยากเข้ากลุ่มด้วยกันก็สามารถแอดไลน์ทางด้านซ้ายมือผมได้เลยครับหรือว่าถ้าใครที่อยากย้ายบ้านหรือกำลังมองหาบ้านหลังใหม่อยู่ก็มาอยู่ด้วยกันครับผมยินดีต้อนรับครับวันนี้ก็มีศึกที่เด็ดเอามาฝาก1คู่เช่นเคยครับโปรตุเกสเปิดบ้านต้อนรับโปแลนด์การวิเคราะห์บอลใน2แมตช์นี้ทั้ง2ทีมโปรตุเกสกำลังอยู่ในฟอร์มที่ยอดเยี่ยมโดยเฉพาะในรายการนี้เก็บชัยชนะ3จาก4นัดและเสมอเพียงนัดเดียวทำให้พวกเขารั้งจ่าฝูงของกลุ่มอย่างแข็งแกร่งส่วนโปแลนด์สถานการณ์ตรงข้ามผลงาน4นัดชนะ1เสมอ1แพ้2ฟอร์มไม่คงเส้นคงวาและเพิ่งพ่ายโปรตุเกส 1-3 ในบ้านตัวเองเมื่อเดือนตุลาคมโปรตุเกสเกมลุกจัดจ้านการมีผู้เล่นอย่างคริสเตียโนโรนัลโดและบรูโน่ เฟอร์นันเดสสร้างมิติที่หลากหลายในเกมลุกส่วนทางด้านของโปแลนด์แนวรับมีปัญหาการเสียประตูง่ายทำให้พวกเขาเป็นทีมที่ไม่น่าไว้ใจในเกมรับเกมลุกขาดตัวที่เด็ดอย่างโรเบิร์ต เรวานดอฟสกี้โปแลนด์คาดว่าจะเล่นแบบตั้งรับลึกและพยายามใช้โอกาสในการสวนกลับโปรตุเกสมีศักยภาพที่สูงทางด้านฟอร์มและความมั่นใจเกมนี้ขอมองไปทางเจ้าบ้านครับที่จะเอาชนะได้ครับฟันธงทางเจ้าบ้านครับโปรตุเกสถ้าใครคิดเห็นตรงกันตามกันไปได้ครับหรือถ้าใครไม่ชอบข้ามฝั่งได้เลยครับไปครับ